สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้กะ ตื่นแต่เช้ามาเนาะพี่น้องตาหน้าสิตุตุ้ยตุปุยเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวสก๋อยตื่นเช้าเนาะมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์
แล้วอาบแล้ว
<laughs> มาพอดีเนาะก็นั่งสิว่ารอลุงกับรอพี่นุ่นมาเนาะสิไปส่งหลานอยู่จังหวัดสารคามเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเป็นวันอาทิตย์พอดีเนาะก็เลยว่างกันเนาะว่าหยุดงานวันอาทิตย์ โอ้โชคดีเนาะมีแต่เจอวันอาทิตย์มื้อใดเราสิออกข้างนอกเนาะถือว่าโชคดี เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไป
บ้านเนาะ
อ่ะสบายดีเมื่อกี้นี่มาขอลืม
สบายดีเด้อ
เออไปผู้หนึ่งอยู่ในบ้านผู้หนึ่งอยู่นอกบ้าน <laughs>
กุญแจบ่ได้เปิด
เดี๋ยวอ่ะกุญแจกัน ดื้อๆกุญแจไปไหน แม่กุญแจบ้านนะ
อ้าวใครปิดอ่ะ
อยู่ไหนนะ ปกติจะห้อยอยู่ตรงนั้นไง เดี๋ยวหากุญแจบ้านกัน หากุญแจบ้านมาเจอโอ้ยแล้วอยู่ตรงนั้นเองอู้ยพี่น้องกุญแจบ้านเกือบกลายเป็นงูกระซกตาแต่หอยอยู่นี่โอ้ย เมียงอันนี้ทำไมดูเป็นอย่างเงี้ยแม่
ยังไม่ได้เผา รีบแม่
ยังก็นอนแบบบ่ทันตื่น
สวัสดีค่ะลุง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปกับลุงเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออคนสวย เดี๋ยวครับเดินทางกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องตอนนี้ สาวสก๋อย กับกับพี่กับลุงพี่นนท์กับพากันแบะปั๊มเนาะเติมแก๊ส พี่นนท์กับไปเซเว่น แล้วพี่นนท์ไปเซเว่นเขาจะไปแวะกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะคะไปแวะกินข้าว
เช็ครถไฟเป็นศูนย์นะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่ผมนี่นี่
นี่เหรอ
เราไปกินข้าว
อ๋อเช็คจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันกี่
จะจะได้รู้ว่าวิ่งกี่กิโลกี่โล
ศูนย์อาหารไปกินข้าวอยู่ศูนย์อาหาร
ระยะกี่กิโลจะได้เติมใหม่
มันเติมทีนึงมันวิ่งได้ประมาณกี่โลลุง
ถ้าวิ่งต่างวันสองร้อยกว่าโล
อันนี้เคเอฟ ซี
อืม
เครื่องดับแล้ว ตัดเครื่องใหม่
ดับเหรอ
เออหนูยังบ่ได้ยินเนาะเออยังบ่รู้เนาะว่าเครื่องดับเนาะ <laughs>
ใช่ไหม
รู้เลยก็นี่ก็ดับไปแล้ว
อืมดีเลี้ยวเข้านี่ไง
ไม่ พอเจ๊ติดเครื่องปั๊บเจ๊เจ๊จะดูปุ่มนั่นนะนะเจ๊ ถ้าสีเหลืองก็พลิกไม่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  อ่าถ้าสีเหลืองพลิกไม่ไม่ไม่แก๊สมันจะไม่ขึ้นเจ๊ต้องเร่งเครื่องให้ ให้แก๊สมันขึ้น อ่า เร่งเครื่อง อ่านั่นแหละแก๊สขึ้นแล้ว
อย่างเงี้ย ไปได้ใช่ไหม
ใช้ได้เลย
อืม
ไม่งั้นแก๊สกับน้ำมันผสมกันนี่มันดับ
อืม
อ๋อ
อ่าไป
ขับรถแก๊สต้อง <laughs> ต้องทำใจแล้วคนไม่เคยขับ
<laughs> เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็สิแปดโมงแล้วเราก็ขับมาได้บักไกลๆเติบมาแหละ
รอหนูไม่ลูกก่อนหรือพักก่อน
เราจะแวะกินข้าว
จะเข้าห้องน้ำก่อนไหมล่ะ
เราฮอดไสแล้วนะพี่
วางน้อย
อ๋อฮอดวังน้อยเนาะ เพราะว่าเราออกมาตอนหกโมงกว่าๆตอนนี้ก็สิแปดโมงแล้วเดี๋ยวเราแวะกินข้าว
เข้าห้องน้ำเปล่า
พี่จะกินอะไร
ง่วงนอน เฉย
<laughs> เออง่วงนอนเฉย เดี๋ยวหากินข้าวเอเดี๋ยวเราสิกินอิหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะ พ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวสก๋อยกะแวะซื้อ อิหยังพี่กะดีกะดีปั๊บเออแวะซื้อกะดีปั๊บ เด้ ซื้อขนมไปฝากเนาะไปส่งวันนี้เราออกต่างจังหวัดไปส่งร้านก็คือ น้องป้าน่ะเองเนาะไปส่งอยู่มหาสารคามเด้อพ่อแม่พี่น้อง เลยแวะซื้อขนมแวะซื้อของฝากเนาะ ทางนั้นก็ซื้อลอตเตอรี่ <laughs> พี่นุ่นซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว แวะซื้อ เมื่อกี้นี้สาวสก๋อยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกินข้าวเพราะว่าแบตเบิดเนาะ แบตเบิดก็เลยบ่ได้ถ่ายนี่ก็เอาอีกเครื่องหนึงถ่าย แต่ว่ามันก็สิมืดๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากล้องตัวนี้มันบ่อยากแจ้งเพราะแบตเฮาเบิดเนาะอีกเครื่องหนึง แบตซื้อขนม เอ้ ได้พี่ซื้อจักกล้องค่ะ
นี่เอาไปกินบนรถด้วย
ไหนยกขึ้นมาเบิ่งอ่ะบ่อู้
เอาไปกินบนรถด้วย
เออไปกินมันเดินไปเอาเดินทางกันต่อเลย พี่น้องตอนนี้แบะซื้อของฝากนะแบะซื้อผลไม้ น้องปัดแบะซื้อผลไม้ไปฝาก ไอ้ ย่าไปฝากคุณย่า โอ้เสียงดังเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้เงาะ เขียบ เอ๊ะเป็นอันสิเด้อ
แบบไหนมันแบบไหน
เออ
แบบไหนที่มันสวย
เราต้องบีบตัวได้นิ่มๆแม่นเด้อ
อ๋อที่มันนิ่มๆบ่
เออนิ่มๆแม่จะว่าหยิบไปเบิดแข็งก็ <laughs> แข็งก็เอาเลยได้ต้องเอาเลือกนิ่มๆเออเราต้องเลือกเอาลูกนิ่มๆเออแม่น
เนาะ มันแบบ มันต้อง
อันก็คือสิแบบอันนี้เบิดเด้อนะนิ่มเบิดหั่นแหละ เออนี่เออนี่นิ่มเบิดเด้อนี่
แม่นบ่ ก็ว่าโลนึง พอได้ไป
อ่ะพอละจะเอา จักโลเอา
เอาไม่ได้เลย เนี่ยเอา ของคุณรับอะไรคะ
มาด้วยกันครับ
พี่นนท์เราก็ซื้อส้ม ส้มโลละแปดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
ขอ มาตังค์ยืมสักห้าพัน
<laughs> จ้ะ <laughs> ซื้อส้มพี่นนท์ซื้อส้มซื้อเงาะ ซื้อมัง มังคุด ซื้อซื้ออย่างละน้อยละน้อยเนาะ ก็ผลไม้หลายนี่เป็นแดงเขาขายผลไม้ข้างทาง เพราะว่าคนออกต่างจังหวัดซื้อของฝาก
อะไร
ไป ใส่
ไหนจะเอาลูกอมอะไร เอาเปล่า
จักโลถึงโลปะ
โลกตัว
อ๋อโลกว่า ไป พอได้ไหมเนาะ
ก็แหละ
เดี๋ยวเดินทางต่อเนาะวันนี้
แล้วอีกอีกบ่นานเนาะเดี๋ยวมันสิหนีจากคน
กันทางโลกอู้อีกอะ
คนไทย
ยังบ่หลายดอกน้ำยามื้อนี้
บ่มีค่ะ
พี่น้องตอนนี้
ยังหลายแต่น้ำยา
เฮาก็แบะกินข้าวเนาะแบะกินข้าวเที่ยงเพราะว่าเที่ยงพอดี
ค่ะ
แบะกินข้าวข้างทาง วิวข้างทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีใครกินส้มตำเลยเหรอ
เออ อ๋อน้องปัดจะกินส้มตำไก่ย่างเนาะส้มตำไก่ย่างอยู่พุ่นเนาะ
เอาส้มตำไก่ย่าง เอา ขนมจีนเท่าไหร่
สาม
สามถ้วย
อ่าเฮาสิกินขนมจีน
น้ำยากะทิ
อืมขนมจีน
กะทิคือยัง
เก่างามงามเนาะไอ้ดุนเปิดบ่ค่ะ
น้ำยาแบบแบบบ้านเฮาได้ไหม
เออน้ำน้ำยาแบบบ้านเฮาเนาะ
เออยังมาหลายดอก
แบบบ้าน
<laughs> ย่างบ่ได้
นี่ ขายดี มื้อนี้ขายดีมื้อนี้น้ำยา เอา ตักไปเลย
บุฟเฟ่ต์เหรอ
นะ เออตักเอาเลยเออตักเองได้บ่นี่
มันถึงมาดอกเดียวเอาตักให้ตักให้ก็ได้ ตักให้ก็ได้ ตักให้ก็ได้
ให้พ่อค้าตักให้
ตักให้ก็ได้เอา
นั่ง
ขอจับสองจับพอ
กินขนมจีนไม่ได้ไงท้องไม่ดี หาเข้าน้ำก่อน
เดี๋ยวต้องตักให้ เริ่มต้นมา
สีสันน่ากินมากเลย
ทำมาที่ไหน ไอ้ปั่น
จ้า
อือ
มากเลยเยอะ
น่ากินอะดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลุงมีผักไหมอ่ะ
ครับมีอยู่ครับครับ
ขอเป็นมาตั้งทาน
อืม
โอ้ขายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องจนสิเบิดเลย
ถึงเมื่อไรมื้อนี้แต่ขนมจีนยังอยู่
แต่ว่าขนมเส้นขนมเรายังหลายเด้อกระตาบักใหญ่ไหม
แต่น้ำยาคือมัน
มันเองด้วยอะไรวะนี่
หั่นเลยครับหั่นเลย แต่ก็มีถั่วงอก
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะอู
แก้วน้ำนี่
้ น่ากินจัง
เบิดตั้งน้ำแข็งไง
นี่พวกเขาต้องคนให้เด้อ
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่นสาวสก๋อย
ทุกคนให้ไปหามือเบิดกันเอง
สันเพราะอะไรเนาะหิวหรือเปล่าเนี่ย
หิว
เอาอันนี้ก็อันนี้ก็คือไก่ย่างเนาะส้มตำยังรออยู่ น้องปัดเพิ่นอยากกินส้มตำเนาะเพิ่นได้สั่งส้มตำ มากินขนมจีน
ชื่อมันบอกเขาว่าเลย
เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวสก๋อย ไปกินกันเด้อขอตัวไปกินกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยป้าโอ้ผู้ใดมากกับว่าได้ขนมมาฝากกูจะคนแบบไหนวะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจ้ะ <laughs> อ่า
พ่อแม่พี่น้องฮอดแล้วฮอดบ้านน้องปัดเลย
ที่มากกับว่ามีขนมมาสั่นว่ะ ป้าลำบอลคิดว่าผู้เฒ่าที่อยากขนมเนี่ยดี เออ เออวัน
สวัสดีค่ะ
ครับ ผู้ใดมากกับมีแต่อันลากินเบิดทั้งรถแล้วว่าสั่นว่า
<coughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ ย่าน้องปัดนะเขาเรียกย่านะ
มาแล้วเอาไป
มา
มาแล้ววันนี้นะ
ก็ออกหกโมง
หกโมง
ผมมาหอดมันก็ใส่
ซ้ำนี่กับป้าห้อง
เจ๊
ยกขวดเลย ทุกมือเขามีแต่กินคนละขวดนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขากินจังซี่
แข็งแน่ ตั้งอยู่บนนอกบัดนี้
มันแข็ง
ยังบ่อยู่กับล้นไว้มันก็บ่เหี่ยดอก
จังได้ หอนอะ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
หอดได้นะ หอดบ้านน้องปัด
ถูสบู่มัน
กินน้ำกัน
กินแล้วครับ
หอน
มาต้มไก่ป่า กินอีกก็ได้ต้มไก่รออยู่ไก่บ้านยัง
โอ้ไม่บอกเนาะเมื่อกี้
ไก่บ้านยัง ได้ของฝากอะไรมั่งอะสาวก๋อย
ผมหอยมาให้
แข็งเลย
โอ้สาวก๋อยสาวก๋อยทำอะไรอ่ะ
เออ
อ๋
อดโอ้บ่ได้อยู่
อ โอ้ของฝาก
เอาแค่ถ่ายคลิปก่อน
ของฝากอืมอะไรอ่ะอะไรน่ะ
ของฝาก อันนี้ต้มไก่
อืมอันนั้นล่ะ
มะม่วง
โอ้
ไปกันเด้อข่อยเมื่อกัน
เอาบ้านเหรอ
อายบ่ไรบ่ไร
นะครับ
ตอนนี้แดดพี่
ไปตรงว่า
น้องปีใหม่ให้ให้ถ่าย โดดได้ไม่โดดเลย
ฮะ
เออปั๊บไปเรียน
ไล่ของฝากแล้วบ่ให้ใครซื้อหรอก จ้ากันเลยจ้า
กลับมาจ้าสวัสดีจ้า
เรื่องนี้ก็รู้จะเกินอ่ะ
โอ้ มัดมัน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 เนียน
มันเป็นตัวห้านะ
สวัสดีจ้า
นี่มัดบ่เนียนเนาะ
อย่าวางสิสาวก๋อย เร็วเออ
มัดบ่เนียนนั่นน่ะนี่
เตี้ย
เดี๋ยวมาใหม่
จ้า จ้า
อ้าวนึกว่าจะแบกไปถึงรถ
อยู่ตรงรถจะไม่ไหว
พอแล้ว
มารับปัด
เดี๋ยวผู้บ่าวกรุงเทพบอกเขาบ่ละว่ามาเลี้ยวนั่น แล้วก็โทรบอกผู้บ่าวบ้านบักโบว่ามาแล้วเด้อบางทีที
เออ กินบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าเชื่อมันเด้อนุ่นอย่าเชื่อมันเลยนี่
ฮะ จะเอากินบ่ล่ะ
ผู้บ่าวหลายที่นี่
เนาะตอนนี้กะตาสก้อยส่งร้านแล้วนะเนาะ เอาก็สิได้กลับไปเด้อวันนี้ จะได้กับขอมุ่งขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามสาวสก้อยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวสก้อยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย